สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ ท่าเรือมหาชัยนะครับ ผมจะข้ามแม่น้ำท่าจีนไปฝั่งท่าฉลอมนะครับ ไปร่วมงาน กฐิน ผม เลือกมาลงทางนี้จะได้ถ่ายภาพบรรยากาศ ท่าเรือมหาชัยนะครับ อันนี้เขาเพิ่งปรับปรุงเสร็จมาประมาณ เห็นว่าประมาณเดือนแล้วครับ ฝั่งทางนี้นะ แต่ก่อนเขาจะ ทำท่าเรือชั่วคราวขึ้นตรงโน้น หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่ที่เห็นด้านหน้านี่ครับ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ ไปขึ้น ไปขึ้น ท่าเรือชั่วคราวฝั่งท่าฉลอมที่ ตอนนี้ผมจะไป ซื้อตั๋วนะครับ ลงเรือที่ท่าเรือมหาชัยนะครับ ท่าเรือใหม่ ค่าโดยสาร ที่เคยข้ามนะครับ ก็สามบาท แล้วก็ มอไซค์ก็ สามบาทเช่นกัน ค่าโดยสารเท่าไหร่ครับ สามบาทใช่ไหม มอไซค์ก็ยังสามบาทเหมือนเดิมเนาะ ครับ อ่าอ่าดูนี่ โป๊ะ โป๊ะลง ไปขึ้นเรือนะครับ <laughs> ดูมั่นคงสวยงาม <laughs> นี่เป็น เป็นเลด มันเลดหรือเปล่านะครับ ราบเรียบ ดูมั่นคงมากดูฝั่ง นี่อย่างนั้นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่เป็นคลองออกมาบรรจบกับ แม่น้ำท่าจีนที่อยู่ด้านหน้านะ มีเรือโดยสารจะข้ามฟากไป ไป ฝั่งท่าฉลอมถ่ายภาพบรรยากาศทางนี้ก่อนนะครับ ผมจะขึ้นเรือใบตองเจ็ดนะครับ ทางโน้น ผมจะไปร่วมงานกฐิน ที่วัด วัดหลังศาลประสิทธิ์นะครับ จะห่างออกไปจากท่าเรือท่าฉลอมประมาณ สองกิโลเมตรได้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงออก ไปภาคทางโน้น ก็มีมอเตอร์ไซค์และผู้โดยสารทั่วไป ดูบรรยากาศบนเรือนะครับดูกัปตัน นี่ เรือ บรรยากาศในเรือนะครับ ตรงไปโน้นจะไปปากอ่าวนะครับ ไปปากอ่าว ทางโน้นที่มีเรือลำใหญ่ๆ สีออกส้มๆแดงๆก็จะเป็น ฝั่งท่าเรือท่าฉลอมนะครับ เนี่ย ฝั่งทางโน้นนะครับ เรือโดยสารจะเคลื่อนที่ออกแล้วนะครับ อ่า <laughs> มีเรือลำใหญ่ที่ กำลังเข้ามา จากปากอ่าวนะครับ เข้ามา เข้ามาในแม่น้ำนะคงไป อ่า ครบรอบออกทะเลหรือยังไงเข้ามาซ่อมบำรุงนะครับ มันจะมีอู่ต่างๆเยอะเลยครับที่ริมแม่น้ำสองฟาก นี่ อู่เรือนะครับ เรือลำใหญ่มาก นอ ราชพฤกษ์เรือนอราชพฤกษ์ โชคดีนะครับ ได้บันทึก <laughs> ภาพเรือใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือน้ำมันหรือเปล่าในลักษณะนี้ อ๋อมีเรือโดยสาร โดยสารสวนมาด้วย อ๋อ โน่นครับท่าเรือที่เราท่าเรือท่า มหาชัยที่เราขึ้นมาแล้ว เราวิ่งเรือคู่กันเลยนะครับกับเรือเดินทะเล <laughs> โชคดีได้ภาพที่งดงาม <laughs> มีเรือหาปลาลำขนาดกลางๆนะครับ ด้านท้ายเรือ เดินทะเลลำใหญ่ครับ เอ่อ ท่านผู้ชมครับ ท่าเรือ ท่าเรือท่าฉลอมยังซ่อมแซมไม่เสร็จนะครับ ยังต้องมาขึ้นที่ท่าเรือชั่วคราวที่ ท่าเรือชั่วคราวที่ แยกกับเรือลำใหญ่นะครับโชคดีครับเรือลำใหญ่ แยกกันเราจะขึ้นท่าเรือขึ้นท่า ที่ท่าเรือชั่วคราว ฝั่งท่าฉลอมซึ่งห่างจาก เหนือน้ำขึ้นมาจากสถานี จากที่ท่าเรือท่าฉลอม ประมาณหนึ่งกิโลเมตรน่าจะได้นะครับประมาณด้วยสายตานะครับ จะเห็นพระองค์ใหญ่นะครับมีหลวงพ่อพระองค์ใหญ่นะ อ๋อ ที่สถานีที่ วัดบ้านแหลมเลยครับ นะมันจะบริเวณวัดเลยขึ้นที่ที่บริเวณวัดเลย ผมจะขึ้นไปนะ ครับขึ้นที่ ท่าเรือชั่วคราว นี่เป็นโป๊ะโป๊ะโป๊ะท่าเรือชั่วคราวนะครับ หลวงพ่อใหญ่บริเวณวัดนะครับ นี่มีเรือเดินประมงเรือเดินเดินทะเลครับ หาปลาเรือหาปลา จมแล้ว <laughs> ก็ปวดตะวางแล้ว <laughs> เนี่ยทางนี้ก็มีจมอยู่ลำหนึ่ง นี่ขวามือนี่ผมก็เตรียมลงเรือนะครับไปฝั่ง ฝั่งมหาชัยครับ ซึ่งฝั่งมหาชัยท่าเรือเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้ถ้าเสร็จแล้วก็จะกลับไปใช้ที่ ท่าเรือท่าฉลอมเดิมนะครับที่กำลังซ่อมแซมอยู่ ก็จะได้ ท่าเรือที่แข็งแรง ดีขึ้นเหมือนฝั่งท่าเรือมหาชัยนะครับ นี่ขึ้นบริเวณวัดครับไม่ใช่ที่ ที่ สถานีรถไฟซึ่งสถานีรถไฟก็อยู่ทางขวามือผมติดกับกำแพงวัดนี่ครับ นะ อ่าแล้วก็มีมาต่อรถโดยสารรถ สามล้อถีบนะครับ ยังมีอยู่นะแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ก่อนนะครับ พาไปไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ก่อน ที่วัด วัดบ้านแหลมนะครับ ท่าน ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าปลายทางที่แม่กลองนะ ถ้าเราขึ้นสถานีรถไฟขึ้นขึ้นรถไฟจากที่นี่สถานีรถไฟ ท่าฉลอมที่บ้านแหลมไปแม่กลองก็ลงที่สถานีใกล้ๆกับ สถานีแม่กลองอยู่ใกล้ๆวัดบ้านแหลมเหมือนกันนะชื่อเหมือนกัน ครับ <laughs> ทั้งต้นทางปลายทาง ครับนี่ไหว้หลวงพ่อเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับผมพามาดูที่สามารถขึ้นไปได้ครับ มี มีขึ้นไปไหว้ข้างบนก็มีครับเนี่ยเห็นคนไหมครับ มีบันไดขึ้นสองข้าง จะ เรียกว่าสมเด็จ องค์พระปฐมพุทธ สิขีจักรพรรดิมุนีสัมพุทธชยัน ตรีศรีสาครนะครับชื่อออกยาวนิดนึงนะครับ นี่ข้างล่างน่าจะเป็นรูปจำลองขององค์ท่านนะครับ ครับ นี่ผมจะเดินทางต่อนะครับ คงต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ไปลงที่ วัด หลังศาลพาท่านเข้าสู่ วัดหลังศาลซึ่งจะมีพิธี ทอดกฐินประจำปีนี้นะครับผมจะไปร่วมที่นั่นนะครับ ครับไปไปที่วัดเลยนะครับไปเจอกันที่นั่นอีกที่นึงครับ